สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับเพื่อนจากม BU มกรุงเทพนั่นเอง
สวัสดีค่ะใบหม่อนค่ะเรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาลัยมกรุงเทพค่ะ
แล้วปกติเนี่ย มื้อเช้าของเพื่อนเนี่ยจะกินเป็นอะไรเหรอคะ ก่อนไปทำงาน
ก็กินอะไรง่ายๆแต่ว่าอิ่มท้องก็พวกแบบว่าแซนด์วิชกับโยเกิร์ต
แบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยค่ะ
ฟังดูมีสุขภาพที่ดีมากเลยค่ะ การกินที่ครบต่อโภชนาการเนี่ย มันดีต่อการเรียนศิลปะยังไงบ้างเหรอคะ
โอ้เราว่าก็มีเยอะนะคะเพราะว่าถ้าเรากินมื้อเช้าแบบที่ดีมันก็ทำให้เราทำงานได้นานขึ้นไม่ล้าแล้วก็ไม่ง่วงง่ายนะคะน่าจะดีกว่าการที่กินอาหารพวกแบบมันๆหนักๆในตอนเช้า
อ๋อ คิดว่าเพื่อนมีอะไรกินบำรุงบ้างไหมคะ อย่างเช่นพวกวิตามินเสริมอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
อ๋อ ก็จะมีพวกที่เป็นพวกเหมือนวิตามินซีบำรุงสายตาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเสริมด้วยพวกโอเมก้า3ที่ช่วยเรื่องความจำให้แบบว่ามีความจำในการทำงานมากขึ้น
อ๋อ
แล้วก็สายตาเนี่ยก็จะบำรุงให้แบบว่าเวลาทำงานเนี่ยจะได้ไม่ปวดตามากอะไรประมาณนี้
อ๋อ เยี่ยมเลยค่ะอยากจะฝากถึงอะไรกับเด็กที่เรียนศิลปกรรม หรือว่าเด็กสายศิลปะที่ต้องทำงานตลอดและอาจจะต้องกินพวกโภชนาการเสริมอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ก็พยายามกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะอย่าพยายามข้ามมื้อเช้าแล้วก็กินพวกผักผลไม้ให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าแบบว่าเราขาดอะไรบางอย่างเราก็สามารถที่จะกินวิตามินซีเพื่อเสริมได้
อ๋อ เยี่ยมไปเลยค่ะแล้วสำหรับเด็กศิลปกรรมเนี่ยค่ะ ปกติแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้กินอาหารโภชนาการเนี่ยอาจจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดไม่ได้กินเนี่ยก็อาจจะทำให้เหนื่อยง่ายล้าง่ายเลยค่ะถ้าสมมติว่าเรากินเนี่ยเราก็จะ เข้าใจโจทย์ที่อาจารย์มากขึ้นหรืออาจจะแบบว่าปัดงานเร็วมากขึ้น
ก็อยากจะขอขอบคุณใบหมอนนะคะ เป็นเด็กศิลปกรรมที่ต้องทำงานอย่างหนักหน่วงนั่นเอง ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะคะ ที่ให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ